เมนูเพื่อผู้ชายมาอีกแล้วจ้า วันนี้ก็บ่ได้เข้าครัวเด้อ มื้อนี้ไปเฮ็ดหมูกระทะกันเด้อ ไป ไปไปไปเบิ่งกันว่าเฮ็ดจั่งใดว่าซั้น ก็บ่มีไผถามดอกเนาะว่าเฮ็ดจั่งใด ไผก็เฮ็ดเป็นหมดพู้นหวา สิมาถ่ายให้เบิ่งอิหยัง ส่ำนี้ก็สิถ่ายแต่ เฮ้ย เขาอยากถ่ายคือก็ถ่ายเด้อ มักถ่ายเด้เนาะ แล้วก็อันนี้สิมีตับพร้อมเด้อ มักกินตับก็เลยเอาตับมาใส่ว่าซั้น <laughs> หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหมูแล้วเราก็มาหั่นหมูสามชั้นกันเนาะ อันน่าจริงจังแท้ว่าซั้น โอ๊ย มีดมันบ่เข้าเด้ เบิ่งเด้ หั่นแท้หั่นว่าก้มหน้าก้มตาหั่นอีหลี แล้วก็เราก็สิมาหมักหมูเนาะ หลังจากเราหมักหมูก็สิใส่ซอสหอย แล้วก็มีชูรส รสดี แล้วก็ฝาเขียวเด้อ แล้วก็น้ำตาลเท่าหั้นแหละพอ ส่ำหั้น ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย นัวอีหลี <laughs> หลังจากเราหมักหมูแล้วแล้วเราก็เอาเข้าตู้เย็นเด้อ หมูมันจะค่อยนุ่ม เพราะว่าหมักให้มันเข้าเครื่องประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วจะค่อยไปย่าง พอเอาหมูเข้าตู้เย็นแล้วแล้วเราก็มาตำน้ำจิ้มต่อ มักแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้น เฮ็ดเผ็ดหน่อยหนึ่งมื้อนี้น่ะ เพราะว่าสิเฮ็ดเผ็ดๆหวานๆหน่อยหนึ่งเด้อ เค็มๆแหน่ หลังจากเตรียมน้ำจิ้มแล้วแล้วพวกเราก็เอาของไปวางกันเลย ผู้ใดบอกเด็กน้อยว่ามาเด้อมาช่วยกันยกเด้อว่าผู้ใดอยากก็มาว่า พวกเพิ่นก็แล่นมาช่วยกันยกเด้อ ภาพและเสียงอาจสิบ่ตรงกันปานใดเด้อ เว้าบ่ทันนำ หลังจากเตรียมของแล้วแล้วเราก็มานั่งอยู่กับพื้นคือเก่า มานั่งกินอยู่พื้นน่ะมันสะดวกสบายเนาะ มื้อนี้ก็กินกันหลายคนเด้อ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายออกกล้อง เพราะว่าเพิ่นมากินทีหลัง พวกเราละกินนำไปก่อนโลดว่าซั้นเดะ มื้อนี้อาม่าเพิ่นกินข้าวเด้อ เพิ่นเพิ่นบ่ได้กินหมูกระทะนำ มื้อนี้ก็เลยมีแค่พวกเราแล้วก็มีน้องมีมีมีน้องแฟนมีพวกเรานี่แหละ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ออกกล้องนำ หลังจากกินไปฮอดครึ่งทางก็เทน้ำกันแล้ว บัดนี้บอกผู้ใดอยากกินแล้วไปเอาเด้อ ไปเตรียมน้ำแข็งมาโลด พากันแล่นไปแหน่ แล่นกลับมาก็พอดีแหละ อั่น สุกพอดีหมู หมูอันเราย่างไว้ก็สุกพอดี เอาตักกินโลดผู้ใดอยากกินผู้ใดคีบบ่เป็นแหละ เดี๋ยวป้าคีบให้เด้อ เพิ่นก็มื้อนี้เพิ่นก็แนมหน้าเด้มึง คนน้อยเพิ่นแนมหน้าเพิ่นบอกว่ามื้อนี้อร่อยนะป้าว่า เออ อร่อยก็กินหลายๆว่า มักกินจั่งใดก็กินโลด เพิ่นตักกินใหญ่เพิ่นบอกให้กินหลายๆเด้อจะค่อยใหญ่เร็วๆบอกเพิ่น <laughs> เพิ่นก็กินหลายเดะมื้อนี้น่ะคนน้อยน่ะ แต่ว่าเพิ่นกินข้าวมาแล้วแหละ เอิ้นเพิ่นมาบอกว่ามื้อนี้ป้าเฮ็ดหมูกระทะเด้อ แล้วเอิ้นเพิ่นมากินเพิ่นก็มากินนำ เพิ่นแล่นมากินนำเด้ ก็หลาย กินหลายคนมันก็ม่วนเนาะทุกคนเดะ เบิ่งหน้าตาคนกิน <laughs> กินหลายแท้หลายว่ามื้อนี้นะ กินทั้งผักกินทั้งอิหยัง เพราะว่าหมูสุกบ่ทันเนาะ กินหลายคนญาดกันกินก็เลยกินผักท่า หมูก็สิมีอยู่เล็กน้อย แซ่บบ่แซ่บก็เบิ่งจากหน้าตาคนกินเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็สิจบส่ำนี้แหละบ่มีสาระอิหยังดอก ถ่ายให้เบิ่งเล่นๆหัวๆซื่อๆเด้อ ขอบใจที่เบิ่งกันเด้อ บ๊ายบาย ฟังเสียงจากคนกินจริงนะคะ หมูย่างอร่อยไหมคะ
อร่อยมากครับ
อ่ะน้องพาว
มากค่ะ
น้องพาวอร่อยเปล่า
อร่อยมากค่ะ
นี่อร่อยจริง